ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเจ๊พรกับคุณยายนะคะมาขายลอตเตอรี่นะคะแต่ แต่มาอย่างกับพรมาเจอเนาะ มาเจอเพื่อนเอาเจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่โอ้ยเจ้าย่าค่ะรัศมีศรีประไพงามนะคะ อ่ามีคนเคยฝันนะคะฝันแล้วก็ถูกหวยมาสองสามงวดแล้ว แต่ว่ายังบ่เอาเพื่อนขึ้นมานะคะมีงวดนี้แหละเอาขึ้นมาเมื่อเสาร์นี้นะคะของวันที่ สิบห้านะคะ เมื่อนี้นะคะเพื่อนกะทำพิธีเรียบร้อยนะคะพอดีเจ๊พรกับคุณยายเพื่อนมาขายลอตเตอรี่นะคะอยู่บ้านอ่าหมู่มนนี่ค่ะเพื่อนมาเห็นกับพอดีเฮาได้มาสักการะกราบบูชาเพื่อนนะคะ
ค่ะ เจ้าแม่เพิ่นไหมกะเกี้ยงเกียงค่ะงามงามนะคะ ค่ะ รอดูเจ๊พรนะท่านผู้ชม เพราะว่าเจ๊พรแกเป็นคนมีโชคมีลาภนะคะ แกจะมีโชคจริงๆ
ค่ะถ้าเบิ้งเจ๊พรนะคะเจ๊พรเพิ่นเป็นคนมีโชคมีลาภแล้วก็มีดวงนะคะพอดีเพิ่นมาบังเอิญเลยนะคะบ่ได้ว่าอันสิมาเจอเพิ่นที่ว่าเอาเพิ่นขึ้นมาเดียวนี้นะคะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวยายว่าสิไทยเบิ้งนะคะเพราะว่ายังเป็นน้ำอยู่นะคะเบิ้งเนี่ยเพิ่นกำลังอันเอาเพิ่นขึ้นมาไม่ไหม้เลยนะคะ ค่ะพูดให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าเรามาขายลอตเตอรี่แล้วเรามาเจอ
อยู่อยู่บ้านหมนค่ะอยู่บ้านหมู่หมนอยู่วัดบ้านหมู่หมนพระอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ห่วงได้หยังเพิ่นก็บอกว่าขอโลดขอนำ อันเจ้าย่ารัศมีโลดแล้วแต่บุญไผบุญมันเด้อค่ะอันนี้นะ
ค่ะ อืม
นี่ก็แล้วแต่โชคไผโชคมันผู้ใดสิเห็น เห็นตัวใดก็แล้วแต่อันนี้ก็คือ
เจ๊พรผัดมักอยู่แล้ว
อธิษฐาน อธิษฐานเออเอาแสดงว่ามีบุญจะได้มาอยากให้โชคให้ลาภ
ค่ะท่านผู้ชม
เออ
เยอะ
คะเจ๊พรก็ขอ
สาธุให้ผู้ค้า ได้ให้แฟนครับ
โชคขอลาภขอให้แฟนคลับของเจ๊วาให้ถูกลอตเตอรี่ถูกหวยกันทุกคนนะคะเจ๊พรก็พูดอยู่นั่นแหละค่ะ
เพิ่นถูกนำเด้อ ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่เอชามังใดเนาะ อืมเรียกว่าทาน
อ่าไม่ไหมเนาะค่ะเจ๊พรเนาะ
จ้าขึ้นสาวก็เอาขึ้นมา
เออ
สาธุ สันผู้ค้าสิมีโชคมีลาภอีหลี
เว้าดังๆนะคะ
สาธุสันผู้ค้าสิมีโชคมีลาภอีหลีก็ให้เห็นตัวเลขเด้อผู้ค้าสิขอสิอนุญาตเจ้าแม่เจ้าย่าก็ได้สา
เออ เมื่อนี้ลูกมีบุญเนาะได้มาเจอ
ธุ ให้ได้ อันนี้ ให้ได้โชคได้ลาภให้ได้เห็นสามตัวตรงๆผู้ค้าจะได้มาทำบุญทำทานนำเด้อสาธุมาสร้างบุญกุศลนำสาธุ สาธุสาธุ
จ้ะ เดี๋ยวคุณยายแล้วค่อยขอเพื่อนเฮาเฮามีบุญเด้อมื้อนี้ยาย
อืม
อืม เอาละค่ะ ค่ะตอนนี้กำลังเพื่อนสาวเจ๊พรนะคะ
เห็นแล้วเด้อบาทเด้อ
กำลังรูปเลยนะคะเฮาเห็นแล้วบอกอันนี้
เห็นแล้วเฮ้ย
เห็นตัวไหนอันนี้
เฮ้ย
ตัวไหนพร
เดี๋ยวฟ้าวฟ้าว
ค่ะเจ้าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขออภัยเด้อเจ้าแม่เอ้ยขึ้นมาไม่ไหมกับมารูปรดน้ำยังเปียกอยู่ น้ำก็ยังเปียกอยู่นะคะ
ค่ะก็เสร็จพิธีเมื่อเช้านี้นะคะ
อืมเพิ่นก็ นี่อีกแล้วเนาะนี่
ค่ะเมื่อเช้านี้นะคะ
ชุ่มเย็น
ก็มีที่ทำพิธีกับเจ้าย่ารัศมีนะคะ
คือเย็นแท้เจ้าแม่
ก็มีคนมาเข้าทรงนะคะ ก็บอกว่าคุณย่าอยู่มาตรงนี้น่ะ
เห็นแล้ว
หกร้อยห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
เอ
มีคนบอกเมื่อเช้านี้
เอาเห็นเป็นตัวไหนฉันก็ว่าฉันเห็นเลย
ท่านที่เข้าทรงก็บอก ค่ะ ก็ฝากไว้นะคะเพื่อเป็นแนวทางเลือกนะคะ
สีสี
เผื่อเราจะได้โชคดีไปด้วยกันนะคะ
สี สีกันนู้นสี
ไปด้วยกันนะคะ ค่ะ เจพรเพิ่นก็ขอขอนะคะจะจะนะคะขอจะจะเพิ่นว่านะ
โอ้อีกจะจะจะเด้อเจ้าแม่ ให้เพื่อนเห็นเพื่อนอันนี้นำ เด้อ
ใส่เฮ้ยตัวใดเฝ้าไหนแม่ไทยเห็นเลย
เนี่ย เจ็ดห้าสอง
เอาสีสี
เจ็ดห้าสองนี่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 
สี
เอา
อืม
บ้านนี้รูปมองไม่เนาะ
เออ
รูปมองไม่เนาะ อืมอืม
มันจะเห็นเป็นตัวใดนะเฮ้ย
นะ อืมเอาขอ ครั้งนี้สุดท้ายดีเยอะค่ะ
อืม
ได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่เอาได้บาทนี้นะฉันลูกสิเอ็น
<laughs> เฮ้ยใจไง
เออฉันลูกที่มีบุญกุศลดีให้เห็นจ้าจ้าโลดเอาบอกมาให้เห็นคักๆโลดบาท
จะได้มาทำบุญ
อืม
เจ๊พรก็กำลังลูบอยู่ขอเป็นครั้งที่สามให้เห็นจะๆเลยนะคะเพราะว่าที่เห็นไปเมื่อกี้นี้
อืม อืมอย่าคาดอย่าเขินเด้อ
มันจะเป็นเคลื่อนๆนะคะ
อืม อืมมันมันบ่แน่ใจมันเบิ้ง
เออ
น้อยแบบว่าเป็นเลขอันเจ็ดห้าสองน้อยแบบคือจังเลขอัน เห็นนะบาทนี้เอา
ซัดบ่บาน
เอา สัตว์เลยได้บาทนี้เด้อ
อ่าฟังสีไว้สีไว้
เอาห้าสองสาม
สีไว้สีไว้
เออเอา ห้าสองสามเดิน หันเออห้าสองสาม
สาม อืม
ตอนแรกเห็นเป็นเจ็ดห้าสองเนาะ
ค่ะ
เอาเอา เอา สัตว์อยู่ดอกเฮ้ยสองสาม
บอก
อืม
เออ
เพิ่นให้ตัวนี้แหละสองสาม
อืม อายุเห่านี่บอก คนละยี่สิบสองยี่สิบห้าสิบสอง ค่ะตรงตอนที่เจ้าแม่อยู่ใต้น้ำนะคะก็มีคนเคยถูกมาสองสามงวดละคะก่อนที่จะขึ้นมาตรงนี้เนาะพระอาจารย์ว่า
อืม อืม
เห็นแล้วบ่เฮ้ย
เพิ่นให้ยังสันเดี๋ยวเห็นเป็นห้าสองสาม
ค่ะ
กับเจ็ดห้าสองเท่านั้น
ค่ะเจ๊พรก็เห็นชัดเลยนะคะว่าเป็น ห้าสองสาม
ห้าสองสามกับเอ
อืม กับหยัง
เจ็ดห้าสอง
ห้าสองสามแล้วก็เจ็ดห้าสองนะคะท่านผู้ชม
เจ็ดห้าสอง อืม
ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกนะสำหรับท่านที่เสี่ยงโชคนะคะ
ค่ะ ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ยังไงเจ๊วาก็ขอให้โชคดีนะคะ
สุขูสุคน
ค่ะ แต่เจ๊ว่ายังบ่เห็นเด้อค่ะ โอ้ย คือเป็นสดๆ เออถามพระอาจารย์เพิ่นนพร เพิ่นเพิ่นเห็นอยู่ค่ะ เพิ่นเห็นอยู่หว่าเจ้เพิ่น แต่ใดพร
ว่าเห็นตอนแรกมันเป็นเจ็ดห้าสองค่ะวันนี้เลยขออีกขอรูปอีกก็เลยเห็นเป็นห้าสองสาม
ค่ะ
จักซิเมนตัวใดวะ
อัน เจ็ดห้าสองพรตัวเจ็ดห้าสาม
ก็อย่าก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม เมื่อเช้านี้มีร่างทรงเข้ามาอย่าอย่าลืมนะคะหกห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมคะค่ะเจ๊วาก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับ ช่องเจ๊วา channel นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามช่องเจ๊วา channel นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะย่ารัศเอ้ยย่ารัศมีศรีประไพงามนะคะ ศรีประไพงามนะคะ สาวก็เอาขึ้นมาสดๆเนาะอาจารย์เนาะ
นะ
สาวขึ้นมาสดๆได้เนาะ
เป็นหลังคนหนึ่ง
เออยังเป็นน้ำอยู่ค่ะเพื่อนล้างทำความสะอาดเจ้าย่านะคะเพื่อนน่ะ
เพิ่นเอาขึ้นดีมันมันต่ำเพิ่นว่า
โอ้ ค่ะโอ้เอาขึ้นจะสีแท่นไว้ค่ะเมนค่ะ อ๋อไอความเป็นมาน่ะเป็นจังไดพระอาจารย์ว่าให้ฟังนะคะ
เพิ่นก็ได้มาแต่นานา
หน้าใดค่ะ
อันเจ้าของเพิ่นจักเป็นไผข่อยข่อยบ่บ่อยาก
เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะพระอาจารย์อันมันความเป็นมาเพิ่นเป็นจังไดคือเพิ่นคือสิได้มาอยู่นี่ได้ไหมคะ
โอ้
ความเป็นมา
เขาเจ้าเอาเอามาไว้แตนา มาแตนา เพิ่นไป
อ๋อ
ขุดสาก็เลยไปพ้อ
ค่ะ
ก็เลยเอามาไว้วัด เอามาไว้หลายปีแล้วตั้งแต่ปี อันหก ห้าหกห้าเจ็ดนี่
ค่ะ
บัดนี้มันบ่มีคนสนใจเพิ่นก็ ปล่อยไว้เนาะปล่อยให้
อืม
ฝนตกฝนหยังทำ บัดนี้
โอ้
เพิ่นก็เลยเข้าฝันอาจารย์ผู้ผู้มาใหม่นี่ว่าโอ้ยอันผู้ขามีหม่องอยู่
เอา
มุงเฮือนให้แหน่เพิ่นว่าเขาเจ้าก็เลยเฮ็ดให้
โอ
บอกซะอันบอกหลายหน่วยเด้
้ บอกเลขนะบอกค่ะ
เออ
โอ้เพิ่นถึกมาจะงวดแล้วค่ะ
ถึงว่า
สองงวดบ่คะโอ้จังได้เอาเพิ่นมาไว้นี่นะอืมค่ะค่ะค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
ว่า
อืม
แต่หลายเทื่ออยู่หรอวะเป็นคนบอก
บ่คะ
ลงไปกับถึงเทื่อนึง
นี่ หลวงตาก็ยังถึกนำอยู่บ่คะหลวงตาก็ยังถึกอยู่บ่เออค่ะ สี่สองบ่โอ้
งวด
เพิ่นให้โชคให้ลาภอีหลีซะเนาะอันนี้โอ้ค่ะค่ะหลวงตาคะขอบคุณค่ะ โอ้ยเพิ่นจะให้โชคให้ลาภพวกเราหรือเปล่าล่ะเจ๊พร ค่ะ เจ้าย่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภนะคะ อ่าหลวงพี่ที่เพิ่นมาอยู่วัดใหม่ๆนะคะ อ่าตรงนี้เขาก็ปล่อยปละละเลยเพิ่นนะคะ ทีมเพิ่นมาที่นี้ก็เลยมาเข้าฝันหลวงพี่ผู้ไม่ที่เพิ่นมาอยู่น่ะแม่ค่ะ ก็ถูกหวยถูกอีหยังมา ลอตเตอรี่สองสามงวดไปได้เพิ่นว่านะ จังได้เอาเพิ่นมาฝันว่าเพิ่นอยากได้บ้านอยู่นะคะ เพิ่นก็เลยสร้างบ้านให้อยู่ ค่ะ เพิ่นถูกนะคะ ก็เลยเอาเอาเพิ่นขึ้นมาไว้ตรงนี้นะคะบ่ให้ตากแดดตากฝนตากลม เพิ่นก็เลยเอ็ดบ้านให้อย่างดีนะคะทำบ้านให้อย่างดีนะคะ เจ้าย่ารัศมีศรีประไพงามนะคะ ค่ะ เพิ่นก็เอ็ดหลองอย่างดีนะคะ ค่ะ อันนี้ถ้าให้ท่านผู้ชมเบิ่งด้วยค่ะ พี่น้อง
ค่ะ ชื่อนะคะ ชื่อก็คือเจ้าย่ารัศมีนะคะ เพิ่นมีนามสกุลนำนะคะเอ่อศรีประไพงามนะคะ
เจ๊พรตัวเศษหยัง โอ้ บุ้ย พรยายเพิ่นเอาอยู่บ่ยาย
อืม
ฮะ
บ่
เพิ่นบ่มัก
เพิ่นเบิ่งซื่อๆมันบ่มีโตที่ว่าความ
เอา
เห็นเด้อ
บ่ อืม ค่ะ อันเจ๊พรเพิ่นขอไปแล้วคุณยายเจ้าเจ้าผู้ขอบ่
อือ
เจ้าคือผู้ขอ
ขอเพิ่นในใจเอาบ่ได้ลูบดอกแต่เพิ่นโปรดปรานเพิ่นก็สิให้
เอา
อืมดอก
ฮะ
แต่ว่าปะยายแปลกยายนับถือทุกอย่างแต่ยายบ่ค่อยขอเดะ
เอาเว้ากันเนาะ เจ้ามักตัวใดนี่นับถือในใจในตัวใดคะยายเอาเว้ากันเนาะ
อืม มายายมักสามสองสองสามกับสิบเจ็ดของยายนั่นแหล้ว
แน่ โอ้ ค่ะคุณยายมางวดนี้นะคะอยู่ไกลๆอันเจ้าแม่
ขอในใจเอา
ค่ะขอในใจเนาะยายเนาะ
บ่ได้ลูบแป้งลูบหยัง
สามสองเนาะ
เออสามสองสองสามกับสิบเจ็ดตัวเก่าเฮานั่นแหละ
สามสองสองสามกับสิบเจ็ดตัวเก้านะคะคุณยาย
บ่เปลี่ยนแปลงได้คุณ
ค่ะ อ่าค่ะลอตเตอรี่ก็เหลือน้อยๆหนึ่งได้ค่ะท่านพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่ซอยซื้อก็มาซอยเดี๋ยวจะให้มันหมดไปเพราะว่าเมื่ออื่นนี้ก็เลขสิออกแล้วเนาะค่ะคุณยายเนาะก็จะให้มันหมดไปนะแม่ค่ะ
บ่หมดก็ขาด
กันเนาะ นับไปจะได้อันเออ
เด้มันนี่
กันจักสิได้ตัวใดกันนี่ ขอได้ละเด้อค่ะเจ๊พรกะยับมา พี่ ให้มันเห็นเจ้าอันเจ้าย่านำเนี่ยเจ้าย่ารัศมี เออ
ค่ะ เจวาก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมช่องเจวา channel นะคะ ขอขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ